นี่คือสวน บ้านคุณยายทองล้วนค่ะ อันนี้จะเป็นมะม่วง น้ำดอกไม้พันธุ์ดั้งเดิมนะที่เราโพสต์ไปเนี่ยค่ะอันนี้ธรรมชาติสุดๆเห็นไหมมีแมงวันทองมาเกาะเลย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะที่วันนี้เอามาฝากกันเพื่อนๆทุกคน ปล่อยได้พี่พลปล่อยได้ นี่จะเป็นทั้งลูก ห่อแล้วก็ไม่ห่อนะ เพื่อนๆจะได้แบบนี้เลย อันนี้เป็นน้ำดอกไม้นะคะ พันธุ์ดั้งเดิมนะเพื่อนๆวันนี้ก็พามาดูนี่จะเป็นในส่วนของ มะม่วงน้ำดอกไม้พันธุ์ดั้งเดิมส่งคุณยายทองล้วนนะ วันนี้เรามาถึงต้นกันเลยเพื่อนๆแบบนี้นะ3ลูกโลนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นใครสนใจทักมาเลยนะคะในคลิปนี้